คุณเคยกังวลเกี่ยวกับการวางแผนเกษียณและการเงินในอนาคตหรือไม่ แผนการลงทุนที่มีประสิทธิภาพ เป็นรากฐานของการสร้างอนาคตทางการเงินที่มั่นคงสำหรับคุณเอง แพลตฟอร์มนี้จะช่วยให้คุณเข้าใจการจัดทำแผนการเงินลงทุนอย่างเหมาะสม ตามความสามารถในการรับความเสี่ยง การจัดสัดส่วนการลงทุนที่ดี และระยะเวลาของเป้าหมายการลงทุน การรู้ระดับความเสี่ยงที่ตัวเองยอมรับได้เป็นขั้นตอนแรกที่สำคัญ ความเข้าใจนี้จะช่วยให้คุณทราบว่าตนเองเป็นนักลงทุนประเภทใด และควรลงทุนในสินทรัพย์แบบใด หากไม่ชอบความเสี่ยง คุณอาจเน้นการลงทุนในสินทรัพย์ที่มีความเสี่ยงต่ำ เช่นพันธบัตรรัฐบาล แต่หากชอบความเสี่ยง ก็สามารถลงทุนในหุ้นหรือตราสารทุนที่มีความเสี่ยงสูง และมีโอกาสได้ผลตอบแทนที่สูงกว่า การบริหารความเสี่ยงไม่ได้หมายถึงการจำกัดความเสี่ยงให้หมดไป แต่หมายถึงการจำกัดความเสี่ยงให้อยู่ในระดับที่พึงพอใจ เพื่อให้พอร์ตการลงทุนสามารถสร้างผลตอบแทนที่ดีในระยะยาวได้ ข้อสำคัญคือการสร้างวินัยในการลงทุน และคำนึงถึงเป้าหมายการลงทุนที่ชัดเจน ซึ่งจะช่วยให้การลงทุนมีความมั่นใจและมีทิศทาง หากยังอายุไม่มาก คุณมีเวลาอีกหลายปีในการลงทุน การเลือกบริหารพอร์ตลงทุนที่มีความเสี่ยงสูงขึ้น แล้วค่อยปรับลดความเสี่ยงลงเมื่ออายุมากขึ้น ถือเป็นกลยุทธ์ที่สำคัญ ยิ่งลงทุนเร็วเท่าไหร่ คุณก็ยิ่งมีโอกาสในการสร้างผลตอบแทนและประสบความสำเร็จในการลงทุนมากขึ้น การกระจายการลงทุนไปยังสินทรัพย์หลากหลายประเภท เป็นเทคนิคสำคัญในการบริหารจัดการความเสี่ยง การลงทุนแต่ละประเภทมีผลตอบแทนและความเสี่ยงที่แตกต่างกัน การกระจายการลงทุนช่วยลดความเสี่ยงจากการลงทุนในสินทรัพย์เพียงประเภทเดียว และช่วยให้พอร์ตการลงทุนมีสภาพคล่อง การจัดพอร์ตการลงทุนที่ดีต้องพิจารณาจากความเสี่ยงที่รับได้ และระยะเวลาการลงทุนสำหรับการลงทุนระยะสั้น ควรเน้นสินทรัพย์ที่มีสภาพคล่องและความเสี่ยงต่ำ เช่นกองทุนตลาดเงิน สำหรับระยะกลางสามารถลงทุนในสินทรัพย์เสี่ยงปานกลาง เพื่อชนะเงินเฟ้อ ส่วนการลงทุนระยะยาวสามารถรับความเสี่ยงสูงขึ้นได้ เช่นการลงทุนในหุ้น ประโยชน์ที่สำคัญของการจัดสัดส่วนการลงทุนคือการป้องกันความเสี่ยงจากการมุ่งเน้นการลงทุนในสินทรัพย์เพียงประเภทเดียว นอกจากนี้ยังช่วยให้พอร์ตการลงทุนสามารถเติบโตต่อเนื่องตามสภาพเศรษฐกิจและตลาดทุน กรณีศึกษาการจัดสัดส่วนการลงทุนสำหรับเป้าหมายต่างๆ เช่นการเก็บเงินดาวน์สำหรับการซื้อบ้าน โดยอาจเลือกลงทุนในพันธบัตรรัฐบาล ตราสารหนี้หรือกองทุนตราสารหนี้ อีกทั้งการวางแผนเกษียณก็สำคัญ ผู้ลงทุนควรพิจารณาช่วงเวลาและประเภทสินทรัพย์ที่เหมาะสม การวางแผนการลงทุนที่สำเร็จต้องอาศัย 3 ปัจจัยหลักได้แก่การประเมินความเสี่ยง การจัดสัดส่วนการลงทุน และการกำหนดระยะเวลาการลงทุน การเริ่มต้นวางแผนและออมตั้งแต่อายุยังน้อย จะช่วยให้บรรลุเป้าหมายทางการเงิน การติดตามแผนและปรับปรุงให้เข้ากับสถานการณ์ เป็นความสำเร็จในระยะยาว คุณพร้อมที่จะเริ่มวางแผนการเงินแล้วหรือยัง อย่ารอช้ามาเริ่มวางแผนกัน กดสมัครใช้งานโหมดพรีเมียม ไปที่แผนลงทุน ทำแบบทดสอบประเมินความสามารถในการรับความเสี่ยง คุณจะได้รับคำแนะนำการจัดสรรการลงทุนที่เหมาะสมแต่ละเป้าหมาย และพอร์ตลงทุนปัจจุบันที่คุณระบุไว้ แต่ถ้าไม่มีปรากฏพอร์ตการลงทุนปัจจุบัน ให้ทำการปรับปรุงข้อมูลในสินทรัพย์หนี้สิน ระบุผลตอบแทนจากการลงทุนแต่ละสินทรัพย์ ส่วนสินทรัพย์ที่ยังมีภาระให้กรอกรายละเอียดในหมวดหนี้สิน จะมีการปรับปรุงค่าในหมวดสินทรัพย์ให้อัตโนมัติ ต่อมาให้กรอกข้อมูลรายได้และรายจ่าย ระบบจะประมวลผลเพื่อจะทำรายงานสรุปแผนการเงินองค์รวม เป็นแผนที่นำทางของชีวิต เราเชื่อมั่นว่าคุณจะมีความสุขและความสงบทางจิตใจด้วยการวางแผนการเงิน และหากต้องการคำปรึกษาทักพวกเรามาได้ครับ